สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Vickky Tarot นะคะ วันนี้หมอน้องมาทำดวงความรักความสัมพันธ์ให้แก่ชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะ ประจำครึ่งเดือนแรกพฤษภาคม 2566 นะคะ แบ่งออกเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนแล้วก็คนที่มีคู่แล้วนะคะ ดูได้ทั้งแบบตะวันตกแล้วก็แบบผูกดวงนะคะ ใครอยากดูดวงส่วนตัวแอดไลน์เข้ามานะคะ แล้วก็ใครอยากซื้อลิปสติกสาลิกาลิ้นทองนะคะ เข้าไปซื้อที่ช่อง TikTok ของหมอน้องได้เลยนะคะ อ่ะ โอเค มาดูความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนก่อนเลยนะคะไพ่หนึ่งถ้วย ไพ่เดอะซัน คุณอาจจะบางท่านคุณอาจจะ เหมือนมีการเริ่มต้นใหม่กับคนคนนี้นะ ไพ่เดอะซันเขาอาจจะเป็นคนที่มีชื่อเสียงก็ได้นะคะเป็นคนที่รูปร่างหน้าตาดีโปรไฟล์ดีอะไรแบบนี้นะ เป็นช่วงเวลาที่เรากับเขามีการห่างเหินกันหรือเปล่านะคะหรือมีระยะเขาเรียกว่าระยะห่างจากกันเนี่ยเป็นเพราะว่าเขาดูเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเย็นชามี อีโก้นิดนึงมีกำแพงอะไรแบบนี้ก็ได้นะ ไพ่ห้าไม้เท้าคุณเนี่ยเขาอาจจะทัศนคติช่วงเวลานี้ไม่ค่อยตรงกันสักเท่าไหร่หรือมีการทะเลาะกันก็ได้นะคะมันเกิดจากทิฐิของใครคนใดคนหนึ่งนะ แล้วก็มองว่า อาจจะมีการหันหลังจากกันไปก็ได้นะคะแต่เป็นการจากกันชั่วคราวซะมากกว่า ตามที่เห็นนะคะไพ่ห้าถ้วย มองว่าทั้งสองคนมีความรักให้กันเหมือนกันเนาะแต่ว่าในตอนนี้การที่มีการห่างเหินเนี่ยมัน เนี่ย ห้าถ้วยเนี่ย ก็ยังมีความเสียดายอะไรอาวรณ์ในความสัมพันธ์อยู่นะคะและความสัมพันธ์ในตอนนี้ อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ มันเหมือนกับไม่ค่อยเหมือนเดิมแล้วก็ได้นะคะ เขาอาจจะไม่ค่อยเหมือนเดิมนะมีประเด็นอะไรกันบางอย่างกับเรา คือ เหมือนอาจจะมีการตัดสินใจอะไรบางอย่างที่มัน ชัดเจนนะในตัวของเราว่า ถ้าคนคนนี้ ยังไม่ยอมลดอีโก้หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราก็อาจจะต้อง ละทิ้งความสัมพันธ์นี้ไปก็ได้นะคะไพ่สเตรน เราอาจจะดู เก่งกว่าเขาหรือเปล่านะคะหรือเรามีอะไรที่ข่มคนคนนี้อยู่นะไพ่สเตรนเนี่ยเป็นไพ่ในลักษณะที่ เรามีอิทธิพลต่อเขาอยู่เหมือนกันนะคะเขาค่อนข้างที่จะเกรงใจเรานะบางคนคุณอาจจะอายุมากกว่าเขาก็ได้ หรือ เราอาจจะมีอะไรที่มัน เหนือกว่าเขานะคะเนาะ คนคนนี้ เป็นคนที่เอาแต่ใจตัวเองนะคะเป็นคนที่ดื้อรั้นนิดหนึ่งเนาะหรือว่าเขามีความเป็นตัวของตัวเองสูงอะนะคะแต่คุณสามารถที่จะควบคุมเขา ได้นะ แต่ทีนี้เขาก็ค่อนข้างที่จะมีอีโก้กับเรานั่นแหละเหมือนกับเขา ภายนอกเขาดูเหมือนไม่ยอมเราแต่จริงๆภายในใจเขาค่อนข้างที่จะอ่อนไหวกับเรามากๆนะ ไพ่ Hierophant ความดีสามารถที่จะชนะใจคนคนนี้ได้หรือว่าก่อนหน้านี้มันมีการ มาตกลงอะไรกันหรือเปล่าในความสัมพันธ์นะคะ อย่างที่บอกแหละถ้าเกิดว่า เรายื่นข้อเสนออะไรบางอย่างให้เขาไปตัดสินใจอะเนาะ หมอน้องมองว่า คนใดคนหนึ่งในที่นี้ต้องการคอมมิชเมนต์นะต้องการอะไรที่มันเหมือนถูกต้องอะนะคะ แล้วก็ไพ่ The Moon เป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนแน่นอนนะคะแล้วก็ในช่วงเวลานี้ทั้งคู่อาจจะมีความวิตกกังวลหรือความเสียใจจากการ ทะเลาะเบาะแว้งอันนี้อยู่ก็ได้นะคะเนี่ยมันห้าไม้เท้ามันขึ้นมา หรือบางคนอาจจะมีในประเด็นของผู้หลักผู้ใหญ่อะไรเข้ามาเกี่ยวข้องหรือ มือที่สามก็ได้มือที่สามในที่นี้หมายถึงเพื่อนฝูงก็ได้ไม่จำเป็นต้องมือที่สามจริงๆนะคะ หรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่อะไรที่ไม่ค่อยเห็นด้วยนี่ก็เป็นไปได้เหมือนกัน ทีนี้มีพลังงานราศีตุลราศีสิงห์ราศีกัน กุมเมถุนตุล คือมองว่าก่อนหน้านี้มันอาจจะมีการห่างกันไปบ่อยครั้งก็ได้นะแต่ว่ามันก็มีการกลับมาเริ่มต้นอยู่ดีนะคะเริ่มต้นแล้วก็ เหมือนกับทะเลาะกันเนาะ สำหรับ พลังงานในวันนี้นะ ทีนี้ เรามาดูซิว่า เขาคนนี้รู้สึกยังไงกับเราบ้างอันนี้เป็น ชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะเขาคนนี้รู้สึกยังไงกับเราบ้าง ไพ่9เหรียญ คิดและรู้สึกอย่างไรไพ่ The Hermit ในช่วงเวลานี้ คนคนนี้หรือเราก็ได้นะ เอาเป็นว่าคนคนนี้อยู่เงียบๆของเขานะคะใน safe zone ของเขาก็ได้เขาอาจจะชอบอยู่คนเดียวแล้วก็ดูแลตัวเองได้หรืออีกในหนึ่งเขาอาจจะรู้สึกว่าช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่คุณเงียบหายไปจากเขาก็ได้นะคะแล้วเขาเข้ามาส่องคุณหรือว่าอยากรู้อยากเห็นเรื่องของคุณก็ได้นะ เขารู้สึกว่าคุณไม่ได้แคร์อะไรเขานะคะคุณอยู่ได้ด้วยตัวเองสดสวยรวยมากอะไรแบบนี้แล้วก็ ในตอนนี้เขา เหมือนมา spy คุณอะเนาะ ไพ่เด็กถือดาบเนี่ยนะคะ ไพ่คิงถือเหรียญ ดูเหมือนเขาจะนิ่งๆอยู่ในพื้นที่ของเขาเองนะแต่จริงๆเขาก็ เนี่ยอยากรู้เรื่องของคุณอยู่เหมือนกันไพ่สามถ้วยนะคะไพ่สามถ้วยเขาก็ยังมีความรู้สึกดีๆให้กับคุณนะ อยากพูดอยากคุยอยู่เหมือนกันนั่นแหละแต่ทำเป็น ตีขรึมอะไรของเขาไปก่อนนะคะตามลักษณะนิสัยของเขานั่นแหละนะ ไพ่หกดาบ ตอนนี้เขาก็มีความสุขของเขาดีนะคุณก็เป็นความสุข ของเขาเหมือนกันนะคะ เขาคิดว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันจะต้อง ไปในจุดที่ดีนะคะหรือว่าเขาคิดในแง่บวกนะคนคนนี้เนาะ แล้วก็อยากได้โอกาสทางความสัมพันธ์แต่ว่าเขาเองยังไม่ค่อยแน่ใจสักเท่าไหร่นักนะไพ่สองดาบเนี่ยนะคะเพราะคุณกับเขาอ่ะอาจจะมีอะไรที่ไม่ค่อยเข้าใจกันอยู่นะคะไพ่สองดาบมันขึ้นมานะมันก็เลยทำให้เขายังไม่ค่อยชัดเจนว่าจริงๆแล้วเขาต้องการคุณหรือเปล่านะคะอัศวินถือดาบ คนคนนี้ชอบพูดอะไรที่มันตรงกันข้ามกับความรู้สึกจริงๆเขารู้สึกดีกับคุณแต่ในบางทีก็อาจจะ ปากแข็งหรือว่าปากไม่ดีก็ได้เนาะพูดให้มันเขาเรียกว่า <laughs> ให้มันเสียโอกาสอะไรแบบนี้นะ ชักใบให้เรือเสียอะไรแบบนี้ก็ได้คนคนนี้เนาะ แต่คุณนะเป็นความสุขสำหรับเขานะคะเขาอยากได้คุณมาเป็นเหมือนกับ คู่ครองอะนะบางคนถึงขั้นแบบอยากแบบแต่งงแต่งงานอะไรกับคุณเลย อัศวินถือเหรียญ เขาค่อนข้างเป็นคนที่รักคนยากอะแต่เขาก็ ดูคุณอยู่เหมือนกันไพ่หนึ่งเหรียญนะคะอยากเริ่มต้นใหม่ในลักษณะที่ชัดเจน ถ้าเขาเงียบไปเขาอยาก เข้ามาหาคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะไพ่ดีวิลก็มีความรักข้างรักในตัวของคุณเหมือนกันเนาะเป็นความตัดไม่ขาดนะ มีความหลงในตัวคุณนะคะ เอาเป็นว่าไพ่ที่ออกมามันเหมือนกับเขาหลงไหลในตัวคุณมากกว่าที่เขาจะรักคุณนะเดี๋ยวลองดูว่ามันจะมีไพ่อื่นขึ้นมาไหมไพ่สามไม้เท้าถ้าอยู่ห่างไกลกันในตอนนี้เขากำลังคิดถึงคุณอยู่เหมือนกันนะคะรู้สึกเงียบเงียบเหงาแล้วก็ว้าเหวนะ หมอน้องมองว่าใน ไพ่ที่มันขึ้นมาเหมือนกับว่าเขามีโลกส่วนตัวสูงนะทั้งไพ่เก้าเหรียญไพ่ Hermit แล้วก็ไพ่ The World เนี่ยบ่งบอกว่าคนคนนี้ ในตอนนี้อาจจะไม่ค่อยได้คุยกับใครสักเท่าไหร่นะคะ ถ้าเกิดว่าเขามีเรื่องของชู้สาวอะไรหมอน้องก็มองว่ามันก็เป็นแค่เพื่อนนะ เพราะในตอนนี้เขาน่าจะเหมือนกับว่า เนี่ย เขาเทใจให้กับคุณนะไพ่ Devil มันขึ้นมานะคะ ไพ่หนึ่งถ้วยเห็นไหมเขาก็ยังรักคุณชอบคุณอยู่ ไพ่ The Empress คุณเป็นที่หนึ่งในหัวใจของเขาอยู่นะคะ แต่ว่าเขาเองก็ยังอยากที่จะขอดูกับความสัมพันธ์นี้ไปก่อนนะ เพราะในบางทีหมอน้องก็มองว่าไอ้ไพ่ Devil เนี่ยมันก็อาจจะหมายถึงว่าเขาอาจจะเห็นว่าเราดูเป็นคนเจ้าชู้ด้วยก็ได้เนาะ <laughs> Wheel of Fortune อยู่ห่างไกลกันก็อยากให้โชคชะตาผลักดันให้มาเจอกันมาพบมาเจอกันอะไรแบบนี้อยู่นะคะ แต่ในช่วงเวลานี้เขารู้สึกว่าเขาทำอะไรมากไม่ได้ อาจจะมีเรื่องของระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยก็ได้ หรือมีเรื่องการงานอะไรบางอย่างที่เขาจะต้องไปสะสางแล้วมันเลยทำให้คุณกับเขาอะไม่ค่อยได้เจอกัน เขาเองก็รู้สึกแย่ๆเหมือนกันนะ รู้สึกคิดถึงแล้วก็รู้สึกแย่ๆนะคะ กับการที่ มีการห่างเหินกันแบบนี้เนาะ แต่ชอบไหมเขาก็ชอบคุณแล้วก็มีความหลงคุณ น่าจะไปในทางหลงซะมากกว่า แต่ว่าความรักเนี่ยมันเริ่ม เบ่งบานในหัวใจของเขาแล้วนะไพ่หนึ่งถ้วยนะคะเพราะว่าคุณเป็นคนที่ดีสำหรับเขาอะเนาะ สำหรับ ชาวมีนกรกฎพิจิกเนี่ย เหมือนเรามองว่าคุณน่ะมี manner ในลักษณะที่แบบ ช่วยเหลือดูแลเขาหรือเปล่านะ บางคนคุณอาจจะผ่านการมีครอบครัวมาแล้วเป็นแม่ม่ายอะไรแบบนี้ก็ได้ หรือเคยเป็นคุณแม่อะไรอะมาก่อนเนาะ คุณเป็นคุณแม่แล้วอะไรเงี้ยนะ คุณก็เหมือนกับว่า มีเขาเรียกว่า มีความเป็นแม่เนาะ ความเป็นแม่มันก็เลยจะทำให้เหมือนกับเราชอบดูแล take care อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วคนคนนี้ เขาก็รู้สึกดีด้วยนะคะ กับการที่เราทำแบบนี้ให้กับเขาเนาะ แต่ในบางทีมันก็อาจจะเป็นลักษณะ จู้จี้จุกจิกอะไรแบบนี้ได้เหมือนกันเนาะ แต่คุณก็เป็นความสุขของเขาอยู่ดีนะคะ มองว่าแบบนั้นนะ อ่ะ มีพลังงานพฤษภกันมังกร ราศีมังกรนะคะ กุมเมถุนตุล แล้วก็ไพ่ราศี กันนะ กุมเมถุนตุล แล้วก็พฤษภกันมังกรอ่ะ โอเค ทีนี้เราไปดูแนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาในช่วงครึ่งเดือนแรกสิ แนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาครึ่งเดือนแรก พฤษภาคมนะคะ ไพ่เด็กถือเหรียญ ไพ่คิงดาบ ไพ่สเตรน ไพ่เก้าถ้วย พลังงานที่จับได้เหมือนประมาณว่า จดจ่อกับ เรื่องของตัวเองนะคะ รักตัวเองนะคะ คนสองคนเนาะ หรือว่าอาจจะมีการ อีโก้ใส่กันก็ได้ <laughs> เป็นในลักษณะเหมือนกับว่าถ้าเธอไม่เข้าหาฉัน ฉันก็จะเนี่ยมีกำแพงใส่เธอก็ได้นะคะ แต่ถามว่า ยังไปจากความสัมพันธ์นี้หรือยังก็ยังไม่ได้ไปเนาะ ไพ่8ดาบ ช่วงเวลานี้อาจจะเป็นช่วงเวลาที่ปิดกั้นอย่างที่หมอน้องบอกนะคะ เป็นช่วงเวลาที่จะต้องตัดสินใจว่าจะเอาไงกับความสัมพันธ์นี้กันแน่ บางคนเขาอาจจะมีการยื่นคำขาดก็ได้นะคะไพ่8ถ้วยอ่ะเป็นช่วงเวลาที่คุณกับเขาจะอาจจะต้องห่างๆกันในช่วงเวลานี้เนาะ มันเหมือนกับว่าค่อนข้างที่จะเป็นตัวของตัวเองสูงนะคะหรือมีใครคนใดคนหนึ่งในที่นี้ที่ มีรักซ้อนเข้ามาก็ได้นะ Nine of Cups เนี่ยนะคะถ้าไม่ใช่มีรักซ้อนก็หมายถึงว่ากลับไปดูแลตัวเองนะคะแล้วก็รู้สึกมั่นอกมั่นใจในตัวเองสูงเนาะ ก็คือว่า มองดูในสถานการณ์เหมือนกับ มีอีโก้เข้าหากันแล้วก็พยายามที่จะ ให้อีกคนหนึ่งอยู่ในเขาเรียกว่าอะไรอะ การเชื่อฟัง <laughs> ต้องอยู่ในคำสั่งอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ต้องเชื่อฟังอะเนาะมันก็เลยทำให้อีกคนหนึ่งอาจจะมีการปิดกั้นอะไรไปแบบนี้นะคะแล้วก็เหมือนรู้สึกว่ามันไม่ค่อยยุติธรรมสักเท่าไหร่นักนะก็คือเสียดายในความสัมพันธ์นี้ไหมก็เสียดายแต่ว่า มองว่ามันมีการห่างกันไปนะคะเพราะอาจจะไม่ค่อยชอบนิสัยของอีกคนนึงก็ได้นะ อันนี้มันคือเป็นพลังงานสลับกันก็ได้ ไม่รู้ว่าระหว่างคุณกับเขาเนี่ยมันใครที่มีนิสัยแบบนี้เนาะ หรืออาจจะเป็นไปได้ว่าคนสองคนน่ะ มีนิสัยที่อาจจะยังไม่ค่อยเข้ากันสักเท่าไหร่นะคะ มันไม่ได้เชิงแบบนั้นแต่หมอน้องมองว่ามันเหมือนกับประมาณว่ามันปิดกั้นน่ะเนาะ ขออภัยนะคะมาต่อเมื่อกี้มันเผลอไปโดนเนาะ หมอน้องมองว่ามันเหมือนกับ อีกคนนึงพยายามที่จะทำอะไรให้อีกคนนึงเห็นนะแต่ว่าอีกคนนึงก็ยังมีการปิดกั้นอยู่นะคะบางคนมีการบล็อกกันไปเลยก็มีแต่หมอน้องมองว่ามันน่าจะเป็นการเหมือนกับ ทำเป็นไม่สนใจอะไรแบบนี้มากกว่าเขาเรียกว่าการปิดกั้นความสัมพันธ์นั่นแหละนะ แล้วก็รู้สึกว่าการที่อีกฝ่ายหนึ่งมีทีท่าอะไรที่มันเย็นชาใส่เนี่ยมันไม่ค่อยยุติธรรมสักเท่าไหร่นะคะเพราะฉะนั้นในช่วงเวลาเนี่ย คุณกับเขาก็อาจจะยังไม่ได้ มีการต่อกันติดสักเท่าไหร่นักนะมันมีการเหมือนหันหลังเดินจากไปอะไรเนาะ โอเคก็ประมาณนี้นะคะสำหรับ ชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะคะ พลังงานที่หมอน้องเห็นก็คือราศีตุลเมษสิงห์ธนูกุมเมถุนตุลราศีสิงห์นะ โอเค ทีนี้ใครอยากดูดวงส่วนตัวนะคะหรือว่าอยากซื้อลิปสติกนะเข้าไปที่ ดูดวงส่วนตัวเข้าไปที่ไลน์แอดหมอน้องแต่ถ้าซื้อลิปสติกเข้าไปที่ช่อง TikTok หมอน้องนะคะ Vickky Tarot นะทีนี้เราไปดูคนที่มีคู่กันบ้างนะคะความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนไปแล้วนะไพ่8ดาบคนมีคู่นะ ไพ่คิงถ้วย ไพ่4เหรียญ ไพ่ The Lovers ไพ่5ดาบ ไพ่ The Devil ลองเปิดให้หมดก่อนเนาะ ไพ่เด็กดาบ ไพ่สี่ไม้เท้า ไพ่หนึ่งไม้เท้า ไพ่สามถ้วย พลังงานที่หมอน้องเห็นอยู่ในที่นี้นะคะ อาจจะมีในเรื่องของความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของอะไร ในความสัมพันธ์นี้หรือเปล่านะคะ คนรักของเราอาจจะดูเป็นคนที่เจ้าชู้อะไรแบบนี้นิดนึงนะ แล้วก็เนี่ยมันมีการส่องกันนะคะ เพราะว่าอีกคนหนึ่งอาจจะทำตัวแปลกๆอาจจะทำตัวเหมือนกับว่ามีโลกส่วนตัวสูงนะคะหรือคุณกับเขามีประเด็นอะไรกันบางอย่างทะเลาะกันแล้วมีการบล็อกกันหรือเปล่านะ แต่ก็ถามว่า ก็ตัดกันไม่ขาดอยู่ดีนะแล้วก็มันเหมือนกับคุณเนี่ยคุณกับเขาเนี่ยเป็นคู่กันนะเป็นเนื้อคู่กันมันมีไพ่ Twin Flame ขึ้นมาแล้วก็ไพ่ The Lovers อ่ะเป็นเหมือนทั้ง soulmate แล้วก็ twin flame ด้วยนะคะเวลาที่มีความสุขก็มีความสุขนะแต่เวลาที่ทะเลาะกันอ่ะมันก็มีการกลับมาคืนดีอยู่ตลอดเวลาเลยเนาะ มันไม่ได้หมายความว่า จะมีการจบอะไรแบบนี้นะคะมันเนี่ยมีการให้โอกาสและมีการเริ่มต้นใหม่อยู่ตลอดเวลาเลยนะแต่ก็มองว่าคู่ของเราอาจจะเป็นคนสไตล์ที่ มีคนเข้าหามีรักทางเลือกอะไรแบบนี้เข้ามาแต่ว่าเขาเองก็ไม่ได้แบบ ไปอะไรมากมายนะคะ อาจจะเจ้าชู้ไปอย่างนั้นเองแต่ว่าในท้ายที่สุดแล้วเขาก็ไปจากคุณไม่ได้อยู่ดีก็คือไปไม่รอดอะหมอน้องมองว่าแบบนั้นเพราะว่าไพ่สี่เหรียญไพ่ของอะไรที่ หยุดอยู่กับที่อะนะคะเพราะคุณเป็นพลังงานความสุขของคนคนนี้นะถึงแม้ว่าคุณกับเขามันจะมีการแบบเนี่ยไพ่ห้าดาบเนี่ยมันจะมีการทะเลาะกันสักเท่าไหร่หรือมีการเถียงกันมีการไม่เข้าใจกันอะและสุดท้ายมันก็จะมีการมาเริ่มต้นใหม่อยู่ดีนะคะไพ่หนึ่งไม้เท้าแล้วก็ไพ่สามถ้วยสามถ้วยเป็นไพ่ของการคืนดีนะ คนรักของคุณนี้ เหมือนน้องมองว่า <laughs> ไพ่คิงถือถ้วยนะจริงๆแล้วเขาก็เป็นคนที่ใจดีอยู่คนหนึ่งนะคะเป็นคนที่อารมณ์อ่อนไหวง่ายแต่ว่าค่อนข้างที่จะเก็บความรู้สึกนะ ในช่วงนี้คุณเขาอาจจะมีในลักษณะเหมือนน้อยอกน้อยใจอะไรกันบางอย่างนะหรือเซนซิทีฟกับความสัมพันธ์แต่ว่าอาจจะไม่กล้าที่จะแสดงความรู้สึกเหล่านี้ออกมาก็ได้แต่ แอบดูแอบส่องอะไรแบบนี้อยู่ก็ได้นะคะ หรือใครบางคนในที่นี้อาจจะทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นกับพฤติกรรมของอีกคนหนึ่งที่เนี่ยมันไพ่ Devil ขึ้นมาที่เจ้าชู้ก็ได้เนาะ <laughs> หมอน้องมองว่าแบบนั้นนะ เอาเป็นว่าเป็นความสัมพันธ์ที่มันก็ยังโอเคอยู่ดีนะคะเพราะว่าดูแล้วมันจะมีไพ่ The Lover แล้วก็ไพ่สี่ไม้เท้าแล้วก็สามถ้วยอะนะ Devil ในที่นี้หมอน้องมองว่าคุณกับเขาตัดกันไม่ขาดแล้วก็ นอกจากที่จะเป็นคู่แท้แล้วก็ยังเป็นคู่เวรคู่กรรมกันด้วยเนาะ <laughs> คือทะเลาะกันเท่าไหร่แต่ว่าไปจากกันไม่ได้สักทีหนึ่งนะคะ มีพลังงานราศีมังกรกุมเมถุนตุล แล้วก็มีนกรกฎพิจิกนะคะแล้วก็ราศีเมถุนนะอ่ะบทจะโรแมนติกก็โรแมนติกโรแมนติกเนาะคู่คุณเนี่ยนะคะแต่เวลาที่จะเหมือนเถียงกันขึ้นมาแล้วก็มันก็เหมือนกับเนี่ย <laughs> มันมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ไม่ค่อยยอมกันเท่าไหร่นะชอบเอาชนะกันอยู่นะคะ โอเคทีนี้ไปดูพลังงานความรู้สึกของคนรักของคุณที่มีต่อคุณนะ พลังงานความรู้สึกที่เขามีต่อเราในตอนนี้ ชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก ไพ่ Temperance ไพ่หนึ่งไม้เท้า ไพ่สี่ไม้เท้า ไพ่แปดดาบ ไพ่สี่เหรียญ ไพ่สามถ้วย ไพ่สองไม้เท้านะคะ ไพ่ The Lovers ไพ่เก้าถ้วย แล้วก็ไพ่ The World อ่ะ หมอน้องมองว่าความรู้สึกของเขาในตอนนี้เนาะ เขาก็ยังรักคุณนะคุณเป็นความสุขของเขาเอาไพ่เดิมขึ้นมานะคะแต่เขาก็ในช่วงนี้เขาก็ค่อนข้างที่จะ รักตัวเองนะ เก้าถ้วยขึ้นมาแล้วก็ ร่วมกับ8ดาบนะคะอ่ะ มันเหมือนกับประมาณว่าคุณกับเขาอาจจะผ่านอะไรกันมาที่มันมีการทะเลาะกันนะอย่างที่บอกเมื่อกี้นี้นะคะพลังงานนั้นนะมันก็เลยทำให้เขาเหมือนกลัวนะกลัวที่อาจจะแบบว่าถ้าเกิดเขารักคุณ แล้วมันจะเป็นแบบนั้นอีกอะไรแบบประมาณนี้นะหรือเขาเป็นคนที่ชอบหนีปัญหานะคะในช่วงเวลานี้เขาก็เลยเหมือนกับว่าเขารักคุณก็จริงแต่เขาก็เริ่มที่จะ รักตัวเองมากกว่านะคะอ่ะ แล้วคนคนนี้ก็เป็นคนที่มั่นอกมั่นใจในตัวเองสูงด้วยนะ อาจจะหมายถึงว่าถ้าเขาไม่มีคุณเขาก็อาจจะคิดว่าเขาไปหาคนอื่นก็ได้อะไรอย่างเงี้ยเนาะเขาเป็นคนรูปร่างหน้าตาดีเป็นคนที่เหมือนกับโปรไฟล์ดีอะไรเงี้ยนะคะอ่ะค่อนข้างที่จะหลงตัวเองนิดนึงเขาพยายามที่จะปรับปรุงตัวเองเพื่อคุณนะในช่วงเวลานี้นะคะหรือว่าเขาตอนนี้เขารู้สึกดีกับคุณเนาะรู้สึกดีแล้วก็อยากพูดอยากคุยอยากมาหามาเจออะไรประมาณนี้นะคะถ้ามีการทะเลาะกันก็คือเขาอยากกลับมาคืนดีกับคุณเนาะอยากขอโอกาสเริ่มต้นใหม่ ถ้าห่างไกลกันมองว่าเขายังคิดถึงคุณอยู่มากๆนะคะ ไพ่สี่เหรียญ ก็ยังมีความแบบ move on จากคุณไม่ได้ยังมีความห่วงแหนความสัมพันธ์นี้นะคะแล้วคุณก็เป็นทุกสิ่งทุกอย่างสำหรับเขาเป็นโลกใบหนึ่งสำหรับเขาเลยนะคะ สำหรับคนที่มีประเด็นอะไรกันบางอย่างในเรื่องของ มือที่สามหรือว่า เขาเรียกว่ารักซ้อนอะไรประมาณนี้เขายังไม่อยากที่จะตัดสินใจที่จะเลือกอะไรใครนะเพราะว่า คุณน่าจะเป็นที่หนึ่งสำหรับเขาแล้วก็เนี่ย หมอน้องว่าถ้าเขามีคนอื่นๆก็เหมือนกับเขาก็พยายามที่จะเนี่ยเก็บตัวแล้วก็ปิดกั้นตัวเองจากคนอื่นๆนะคะก็คือใครเข้ามาชอบเขาเขาก็อาจจะเหมือนกับแค่คุยอะไรแบบนี้ไปเท่านั้นนะคะแต่คนที่เป็นตัวจริงของเขาอ่ะน่าจะเป็นคุณนะเพราะว่าสี่ไม้เท้าแล้วก็ไพ่ The Lovers นะ เอาเป็นว่าในตอนนี้เขาต้องการโอกาสการเริ่มต้นใหม่แล้วก็ อนาคต กับคุณนะคะสองไม้เท้าเนี่ยนะอนาคตที่มีคุณแบบมีชีวิต อยู่กับเขานะคะสี่ไม้เท้าเนาะแล้วก็เป็นคู่รักกันที่มันเหมือนเติบโตไปด้วยกันนะคะโดยที่เขาเองก็ตอนนี้เขาไม่ได้อยากที่จะไปแบบ เปิดใจให้ใครแล้วก็ไม่อยากที่จะ เหมือนกับ อะไรที่เป็นปัญหาในตอนนี้คือเขาไม่อยากที่จะรับรู้เนาะ <laughs> บางคนถ้าเกิดไปก่อเรื่องเจ้าชู้อะไรมาตอนนี้ก็คือเขาก็ อาจจะไม่ได้ค่อยสนใจ อีกทางนึงอะเนาะ นะคะเพราะตอนนี้เขากับคุณเหมือนกับพลังงานดีมากเลยแล้วเขารู้สึกดีกับคุณมากๆด้วยเนาะ จะให้เขา move on จากคุณไปเขาก็ทำไม่ได้นะคะ อย่างที่บอกว่าคุณเป็นโลกทั้งใบสำหรับเขาแล้วเขาก็เนี่ยเขาหวงแหนคุณมากเลยเพราะคุณเป็นสิ่งที่มีค่าสำหรับเขามากๆนะ เขาพยายามที่จะปรับปรุงตัวเพื่อที่จะ ขอโอกาสกับคุณนะคะสำหรับคนที่เข้ามาขอโอกาสเนาะแล้วก็เนี่ย เป็นคู่ที่เหมือนกับ เข้ากันได้อะนะคะความรู้สึกของเขานะทีนี้มาดูเพิ่มความรู้สึกในตอนนี้ควีนดา เขารู้สึกว่าคุณน่ะ <laughs> ดูแข็งข้อกับเขามากยิ่งขึ้นหรือคุณดูแบบเด็ดเดี่ยวมากยิ่งขึ้นเนาะคุณดูเหมือนกับมีอะไรที่จะงัดข้อกับเขานั่นแหละนะควีนถือดาบเนี่ยนะคะดูเอาจริงเอาจังแล้วนะ ถ้าเกิดว่าเขาทำตัวไม่ดีในคราวนี้เขาก็คิดว่าเขา อาจจะโดนคุณทิ้งก็ได้นะควีนดาบเนี่ยนะคะ Six of Cup มีความผูกพันกับคุณมากนะมีความเสน่หาแล้วก็ มีความคิดถึงกันนะคะไพ่เก้าเหรียญ เขารู้สึกว่า บางทีคุณอาจจะไม่ได้ต้องการเขาหรือเปล่าเนาะคุณเองก็ดูแลตัวเองได้นะคะ เก้าเหรียญนี่เป็นไพ่ของคนที่โสดสวยรวยมากนะ อยู่โดยที่ไม่มีเขาก็ได้อะไรประมาณนี้นะคะ หรือว่าเขาก็ไม่ได้อยากที่จะทำให้คุณอึดอัดนะคะเขาพยายามปล่อยให้คุณเป็นตัวของตัวเองนะแล้วก็ เขาก็รู้สึกดีด้วยกับ กับความเป็นตัวตนของคุณก็คือไอเช่นสมมุติว่าคุณอัพเฟซอะไรแบบคุณ แต่งตัวสวยอะไรแบบนี้เขารู้สึกภาคภูมิใจในตัวคุณนะคะอันนี้เป็นรักต่างวัยได้หรือคุณกับเขาเป็นคนรักเก่าๆกันเลยอยู่ด้วยกันมานานอะไรแบบนี้เนาะEight of Pentacles ก็ตอนนี้ก็เหมือนกับอยาก สานความสัมพันธ์นะคะพัฒนาความสัมพันธ์แล้วก็เนี่ยบางคนก็เร่งเขาเรียกว่า หาเงินหาทองอะไรแบบนี้ก็ได้บางคนอยากที่จะแต่งงานนะสำหรับใครที่ยังไม่ได้แต่งงานนะคะ ไพ่5ดาบแต่ความรู้สึกของเขาในบางทีมันก็มีอะไร <laughs> ที่มันขัดแย้งอยู่เหมือนกันนะคนคนนี้นะคะพานที่จะหาเรื่องอะไรหรือว่าในบางทีเขาก็รู้สึกว่า เคืองเราอยู่เหมือนกันแต่เป็นพลังงานที่น้อยนะไม่ได้เป็นพลังงานที่เยอะแยะอะไรมากมายเพราะว่าเนี่ยมันอาจจะเป็นตัวคุณก็ได้ที่ในบางทีคุณมีกำแพงใส่เขาหรือคุณอาจจะจุกจิกอะไรแบบนี้กับเขาคาดหวังกับเขามากจนเกินไปก็ได้นะคะไอ้สิ่งนั้นมันก็เลยทำให้เขารู้สึกว่า <laughs> เขาไม่ค่อยชอบนะ อะไรแบบนี้นะคะไม่ชอบการทะเลาะเบาะแว้งนะคะ แต่ว่าเป็นพลังงานอื่นที่เขารู้สึกกับคุณน่ะมันน้องว่าโอเคอยู่นะค่อนข้างที่จะดีเลยนะคะ โอเคพลังงานที่เห็นคือกุมเมถุนตุล ราศีเมถุน นะคะแล้วก็ไพ่ราศีธนูเนาะทีนี้ แนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาช่วงครึ่งเดือนแรกพฤษภาคม 2566 ไพ่คิงถือเหรียญ ไพ่1เหรียญ ไพ่10ไม้เท้า ไพ่1ดาบ ก็มีการเริ่มต้นกันใหม่ได้นะคะสถานการณ์ก็คงที่นะแต่ความสัมพันธ์ก็ก่อนหน้านี้มันอาจจะเหนื่อยๆอยู่นะคะแต่ก็พยายามที่จะไปต่อนะ เป็นลักษณะการไปต่อที่เหมือนกับประมาณว่าไม่ได้คาดหวังอะไรในกันและกันแล้วนะคะต่างคนต่างปล่อยให้มีอิสระซึ่งกันและกันในช่วงเวลานี้คุณอาจจะไปเที่ยวกับเขาก็ได้หรือว่าแยกย้ายกันไปเที่ยวกับเพื่อนอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะแล้วก็ไพ่ Six of Swords เป็นไพ่ในลักษณะสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ค่อยๆดีขึ้นนะคะเพราะต่างฝ่ายต่างใช้เหตุผลแล้วก็ต่างฝ่ายอาจจะนิ่งๆอะเนาะก็คือไม่พยายามที่จะทะเลาะกันมันก็ดีขึ้นนะคะ แต่ทีนี้ความสัมพันธ์ที่มันเหนื่อยเนี่ยมันก็ยังทำให้เหมือนคุณกับเขายังไม่ค่อยเคลียร์กันสักเท่าไหร่นักนะก่อนหน้านี้มีประเด็นอะไรกันก็อาจจะยังไม่ค่อยได้เคลียร์เพราะไพ่สองดาบเนี่ยเป็นไพ่ของการสื่อสารก็จริงแต่ว่ามันเป็นการสื่อสารที่ยังไม่ค่อยรู้เรื่องกันเท่าไหร่นักนะคะ แล้วมันก็เหมือนกับยังเก็บอะไรบางอย่างเอาไว้ที่ไม่เข้าใจกันนั่นแหละมันก็ยังเก็บอยู่นะยังไม่ได้มีการมาพูดมาคุยอะไรกันเนาะ แต่ถามว่าไปต่อไหมไปต่อนะคะ แล้วก็ยังมีการดูแลกันอยู่เหมือนเดิมนะ การดูแลในที่ว่าก็หมายถึงว่าอาจจะเธอสบายดีไหมเธอกินอันนี้หรือยัง หรือว่าอาจจะมีการอะไรเอาขนมอะไรมาฝากอะไรอย่างนี้ก็ได้นะที่ทำให้เราแบบ รู้สึกดีนะคะ หมอน้องก็มองว่าในช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่ก็ ไม่ได้เลวร้ายนะคะ เพราะสถานการณ์มันเริ่มแบบดีขึ้นแล้วนะอย่างที่บอกอะ บางคนได้ไปเที่ยวด้วยกันมีการเริ่มต้นใหม่นะคะ แต่ก็ยังมีพลังงานอะไรบางอย่างที่มันยังตึงๆบ้างเนาะที่มันเหมือนยังเก็บอยู่ในใจแต่ก็ไม่กล้าที่จะพูดออกมานะคะแต่ก็เนี่ยมีการตัดสินใจที่จะเริ่มต้นใหม่นะคะเนาะ เพราะว่า หมอน้องก็มองว่า เนี่ย ไพ่พลังงานไพ่สเตรนเนี่ยมันเหมือนกับความสัมพันธ์เนี่ยยังไงมันก็หนีกันไม่พ้นนะเนาะ <laughs> นะคะโอเค ก็ประมาณนี้มีพลังงานพฤษภกันมังกรนะคะ ทีนี้ใครอยากดูดวงส่วนตัวติดต่อมาที่ LINE แอดหมอน้องนะคะ แล้วก็ใครอยากซื้อลิปสติกสาลิกานะคะ ลิปสายมูของหมอน้องนะ มันมีทั้งแบบ Limited Edition แล้วก็มีแบบเป็นลิปมันเฉยๆ ก็คืออันนี้นะคะ อันนี้หมอน้องจะใช้อยู่นะช่วยในเรื่องเมตตามหานิยม นะคะ แล้วก็ แฟนรักแฟนหลงอะไรก็แล้วแต่นะคะ แต่พวกนี้เราจะต้องศรัทธาด้วยเนาะ <laughs> บางทีเราแบบว่าซื้อไปแล้วเราเหมือนกับ ไม่ศรัทธามันก็จะไม่เกิดเขาเรียกว่าอะไรขึ้นนะเนาะนะคะ มันก็อาจจะกลายเป็น ลิปมันแท่งหนึ่งอะไรเท่านั้นนะคะเนาะแล้วก็มีแบบ limited edition ด้วยก็คือก็จะเป็นสีแดงกับสีส้มให้เลือกนะคะ เข้าไป ซื้อได้ในตะกร้าสินค้า TikTok ของหมอน้องนะคะ Vickky Tarot ชื่อเดียวกับYouTube เนี่ยแหละเนาะก็ฝากด้วยสำหรับใครสนใจนะ วันนี้หมอน้องก็ลาไปก่อนนะคะ แล้วก็ขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ